ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าชื่อตอนว่าความโหดร้ายที่น่าตกใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูดีหมด แต่เรื่องที่เกี่ยวกับการที่ดาวเคราะห์แม่จะถูกกวาดล้างออกไปจากทางช้างเผือก มันน่าตกใจเป็นอย่างมากสำหรับฮั่นหลาง มันอาจเป็นไปได้ว่าดาร์กเน็ตยังมีกองกำลังที่ทรงพลังเช่นนี้ อยู่ภายใต้การควบคุมของมัน ถ้าเขาตาย โลกก็จะหายไปเช่นกันงั้นหรือ หากตรรกะนี้เป็นจริง มันทำได้อย่างไร เขาวางนิ้วใกล้ๆกับจันทราทมิฬ และในตอนนี้แววตาของฮั่นหลางก็ไม่เป็นมิตร ในที่เกิดเหตุไม่เพียงแต่คำพูดจากผู้ส่งสารของดาร์กเน็ตจะทำให้ฮั่นหลางและคนอื่นๆ เริ่มรู้สึกลังเล ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่เคลื่อนไหว แต่ในตาของหลายๆคนก็กลายเป็นปฏิปักษ์ ชายหนุ่มผมสีบลอนพลันยิ้มออกมา พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดูลึกลับว่า ข้าจะทิ้งคำพูดไว้ที่นี่ เจ้าสามารถเลือกที่จะเชื่อหรือไม่ก็ตาม เหตุผลที่ผู้ก่อตั้งพาพวกเจ้ามารวมกัน มันเป็นเพราะมีบางสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพวกเจ้าที่จะต้องทำ ตราบเท่าที่พวกเจ้าปฏิบัติตามกฎแล้ว มันก็จะไม่มีโศกนาฏกรรมใดเกิดขึ้น ถ้าเราต้องการให้พวกเจ้าตาย นั่นก็เป็นเรื่องง่ายที่จะทำสำเร็จ เราไม่จำเป็นต้องผ่านความยุ่งยากทั้งหมดนี้ เพื่อนำพวกเจ้ามาที่นี่ เจ้าควรจะรู้ว่าลังไหมอนุภาคที่ขนส่งพวกเจ้ามาที่นี่ มีราคาแพงมาก ต้นทุนในการผลิตลังไหมทุกอัน เทียบเท่ากับราคาของเรือรบ ตอนนี้การออกไปจากที่นี่เป็นไปไม่ได้ ปฏิบัติตามข้อกำหนดของผู้ก่อตั้ง แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเจ้า และเจ้าจะมีชีวิตรอดในฐานะชนชั้นสูง ที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีจากดาร์กเน็ต เจ้าทุกคนควรจะมีความสามารถที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของเราได้ เมื่อชายหนุ่มผมบลอนคนนั้นพูดจบ เขาก็ได้หันหลังและเดินต่อไป ทุกคนต่างก็รู้สึกโกรธมาก แต่ไม่มีใครออกไปจากกลุ่ม สิ่งที่เขาพูดมา มันเป็นจริงหรือไม่ ไม่รู้หรอกว่าทำไม ชายหนุ่มแสงจันทร์สีน้ำเงินที่เลือนลางนี้ จึงได้เห็นฮั่นหลางเป็นคนที่คุ้นเคย และกระซิบถามออกไป ฮั่นหลางพยักหน้า ข้าเกรงว่ามันจะใช่ ถึงแม้ว่าโลกเสมือนจะพัฒนาขึ้นมาก และสามารถจำลองการรับรู้ของมนุษย์ได้เกือบทั้งหมด แต่โลกเสมือนก็ยังเป็นโลกเสมือน แต่มันไม่สามารถจำลองอุปกรณ์มิติได้ สำหรับการทำลายดาวเคราะห์บ้านเกิด เราไม่สามารถพูดได้ แต่ข้าไม่ต้องการที่จะเสี่ยง ข้ายังไม่กล้าจะทำให้ครอบครัวของข้าตกอยู่ในอันตราย เราเหมือนกับงูที่ติดอยู่ในกับดัก ที่รอคอยความเมตตาจากผู้ก่อตั้งดาร์กเน็ต ฮั่นหลางบอกออกไปอย่างช่วยไม่ได้ว่า ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องดูไปทีละขั้น และดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนที่เป็นผู้ก่อตั้งดาร์กเน็ตใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อจะรวบรวมพวกเราทั้งหมดไว้ที่นี่ มันไม่น่าที่จะใช่เพื่อต้องการจะฆ่าพวกเรา ฮั่นหลางสันนิษฐานถึงเหตุผลของการที่เดินเล่นอยู่ในป่าเป็นเวลานาน มันทำให้จิตวิญญาณของผู้คนอ่อนล้าลง หลังจากที่เขาร่วมการประชุมดาร์กเน็ต ทุกคนเป็นชนชั้นสูงที่มาจากหลากหลายสาขา พวกเขาเริ่มรู้สึกโกรธเมื่อพวกเขาถูกหลอก มันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล หลังจากที่ผ่านไปสองวันสองคืน กลุ่มคนก็ยังมีเพียงไม่กี่พันคนเช่นเดิม แต่ทุกคนก็เงียบกว่าเดิมมาก ความต้องการที่จะต่อต้านพลันอ่อนกำลังลง และคนส่วนใหญ่ก็กำลังคิดว่าพวกเขาจะอยู่รอดได้อย่างไร นี่คือจิตวิทยาทั่วไปของนักโทษ หลังจากที่ประชาชนเข้าใจว่าไม่มีทางออก พวกเขาจะยอมรับสถานะเดิมอย่างช้าๆ แม้ว่าสถานะเดิมจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าก็ตาม ในตอนเช้าของวันที่สาม กลุ่มคนได้เดินออกมาจากป่า มาที่ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ปลายทางของทุ่งหญ้าเป็นชายหาดเชื่อมต่อกับทะเลที่ไม่มีสิ้นสุด ใจกลางของทุ่งหญ้ามีเต็นท์ขนาดใหญ่และขนาดเล็กมากมายนับไม่ถ้วน ถูกกางขึ้นมา ในบริเวณทุ่งหญ้าปรากฏกลุ่มอื่นๆที่มาถึงล่วงหน้า ตัวแทนดาร์กเน็ตบอกให้ทุกคนไปหาสถานที่พัก นอกเหนือจากหลายสิบเต็นท์ใหญ่ยักษ์ที่อยู่ในศูนย์กลาง เต็นท์ขนาดเล็กอื่นๆทั้งหมดสามารถเลือกได้อย่างอิสระ และเต็นท์ที่มีคนอาศัยอยู่ในนั้นแล้ว จะมีแสงสีเหลืองส่องสว่างขึ้นมาจากภายใน ฮันหลางเลือกเต็นท์เล็กๆอันหนึ่ง เมื่อเข้าไปภายใน เขาก็รู้สึกประหลาดใจอีกครั้ง กระโจมเล็กๆ มีห้องที่สมบูรณ์แบบ มันประกอบไปด้วยเตียง ชุดโต๊ะเก้าอี้ที่ทำมาจากไม้ และก็มีแม้กระทั่งห้องน้ำที่มีอ่างน้ำรูปทรงกลม ในเวลานี้แสงจันทร์สีน้ำเงินที่เลือนลาง ได้วิ่งเข้าไปที่เต็นท์ของฮั่นหลาง ก่อนที่เขาจะร้องออกมาว่า เต็นท์ของเจ้าเหมือนกับของข้า มันอาจจะเป็นมิติของเทคโนโลยี ถูกต้อง ฮั่นหลางขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดออกมาว่า ดูเหมือนว่าผู้ก่อตั้งดาร์กเน็ตจะจัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้เป็นอย่างดี แล้วเต็นท์ของเจ้าอยู่ตรงไหน ตรงข้ามกับเจ้า ฮั่นหลางนอนลงบนเตียงและหลับตาเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะกระซิบออกมาว่า พักผ่อนเมื่อยังมีเวลาเหลืออยู่ ข้ามีความรู้สึกว่าวันต่อไปมันจะต้องยากลำบากมากขึ้น เจ้ายังสามารถสงบได้จริงๆ แสงจันทร์สีน้ำเงินที่เลือนลาง พลันส่ายหัวและเดินออกไปจากเต็นท์ของฮั่นหลาง ในความเป็นจริง ฮั่นหลางไม่ได้รู้สึกเหนื่อย เขาเพียงแต่ต้องการที่จะคิดทบทวนถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง และพยายามที่จะหาสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เวลาเที่ยงของวันต่อมา เสียงแตรเป่าพลันดังออกมาจากค่าย ฮั่นหลางเดินออกมาจากเต็นท์และเห็นว่ามีผู้คนประมาณแสนคนที่ชุมนุมอยู่ในค่าย เสียงแหบแห้งที่ดูมีอายุได้กล่าวกับทุกคนว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประชุมของดาร์กเน็ต ข้าเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งดาร์กเน็ต ชื่อรหัสซันเฉิง วงเล็บ สามชีวิต ไม่จำเป็นต้องมองหาข้า ข้าไม่ได้อยู่ในค่ายขณะนี้ แต่ใช้การพูดผ่านเครือข่าย โดยทั่วไป ข้าต้องการให้ใครบางคนจากชนชั้นสูง เพื่อช่วยข้าในการดูแลบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นข้าจึงคิดถึงดาร์กเน็ต พวกเจ้าคือที่สุดของที่สุดในสาขาของเจ้าที่อยู่ในดาร์กเน็ต ดังนั้นข้าจึงส่งอีเมลเพื่อพาพวกเจ้ามายังที่แห่งนี้ และตอนนี้ข้าก็จะเลือกคนที่เก่งที่สุดในหมู่ของพวกเจ้า เพื่อจะช่วยในงานของข้า ที่นี่พวกเจ้าต้องต่อสู้ โดยดึงเอาศักยภาพที่ดีที่สุดของพวกเจ้าออกมา และเพื่อป้องกันคนในหมู่ของพวกเจ้าที่จะไม่ให้ความร่วมมือ ข้าจะขอตั้งกฎที่รุนแรง และนั่นคือผู้ชนะก็จะอยู่รอด และผู้แพ้จะต้องสละชีวิต บางทีตัวแทนของข้าได้บอกกับพวกเจ้าไปแล้วว่า ในนี้ไม่ใช่โลกเสมือนจริง หากแต่เป็นโลก เป็นโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้นเมื่อพวกเจ้าตกตายลง พวกเจ้าจะตายจริงๆ และเจ้าจะไม่เพียงแค่ตายเท่านั้น แต่ข้ายังมีบันทึกลับที่เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเจ้าให้ความสนใจมากที่สุด บางคนไม่สนใจเกี่ยวกับชีวิตของตนเอง แต่ใส่ใจมากเกี่ยวกับครอบครัวของเขา ในกรณีที่เจ้าแพ้ ข้าก็จะให้ครอบครัวของเจ้าจ่ายค่าชดใช้ บางคนรักบ้านเกิดของพวกเขา คนดังกล่าวหากว่าแพ้ ข้าจะให้บ้านของพวกเจ้าชดใช้คืนกลับมาด้วยชีวิตของพวกเขา มีบางคนที่พวกเขาไม่สนใจคนอื่น แต่สนใจเพียงแค่ตัวเอง ถ้าคนผู้นั้นพ่ายแพ้ ข้าก็จะฆ่าเขา ดังนั้นโปรดจำเอาไว้ว่าทุกคนมีจุดอ่อน ไม่สนว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ หรือว่าคนอื่นๆยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ กฎของที่นี่ก็ถือเป็นสิ่งจำเป็น สิ่งที่ข้าต้องการทำ มันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ ดังนั้นข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของพวกเจ้า เพื่อบังคับให้ทุกคนดึงศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุด ที่กลางค่ายมีเต็นท์ขนาดใหญ่อยู่หลายสิบแห่ง และแต่ละเต็นท์ก็จะเป็นสาขาของทักษะต่างๆ ถ้าเจ้าเป็นนักฆ่าให้ไปที่เต็นท์มือสังหารเพื่อลงทะเบียน หากเจ้าเป็นเภสัชกร ให้ไปที่เต็นท์เภสัชกรเพื่อลงทะเบียน เมื่อเจ้าลงทะเบียน เราจะบอกกับเจ้า ถ้าเจ้าไม่ทำงานอย่างหนัก ผลที่ตามมาก็จะเป็นบทลงโทษของเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าก็ต้องคิดให้ดีว่า เจ้าควรจะให้ความร่วมมือ และดึงความสามารถทั้งหมดออกมาใช้ในการต่อสู้ของเจ้าหรือไม่ เจ้าจะมีเวลามากพอที่จะเตรียมตัว และยังมีสิทธิ์ที่สามารถทำการค้าเสรีได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเจ้าเป็นเภสัชกร และเจ้าต้องการสมุนไพรบางชนิด เจ้าสามารถไปเก็บเกี่ยวในสถานที่ที่เรากำหนดไว้ให้ หรือใช้สิ่งที่เจ้ามีอยู่ในมือ เพื่อแลกเปลี่ยนกับคนอื่นๆได้ แน่นอนว่าส่วนที่สำคัญที่สุดจะเป็นการต่อสู้ ทุกสาขาจะกองชนชั้นนำออกมา แม้ว่าเจ้าจะเสี่ยงและเสียอิสรภาพ เจ้าก็สามารถเป็นพยานที่ดีที่สุด ในการต่อสู้ที่ดีที่สุด นี่ก็ถือได้ว่าเป็นความบันเทิงเช่นเดียวกัน สุดท้ายคนที่ข้าเลือกก็จะติดตามข้าไปยังสถานที่หนึ่ง และดำเนินการปฏิบัติในสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อประสบความสำเร็จข้าจะมีรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ตอนนี้เจ้าสามารถกลับไปที่เต็นท์ของเจ้าได้แล้ว บนโต๊ะมีหมวกเส้นประสาทวางอยู่ ข้าจะให้เวลาสิบนาทีแก่เจ้า เพื่อดูพลังที่แท้จริงของดาร์กเน็ต ถ้าเจ้าชนะ เจ้าก็จะสามารถเข้าถึงระดับลึกของดาร์กเน็ตได้ สิ่งที่ข้าต้องการจะพูดนั้น เจ้าจะได้เห็นมัน อย่าได้ตื่นเต้นเกินไปนัก ลาก่อน ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะพยายามอย่างดีที่สุด โชคดี เสียงแหบแห้งพลันสิ้นสุดลง และฮั่นหลางก็เห็นใบหน้าทุกคนพลันบิดเบี้ยวแปลกๆ และก็แสดงปฏิกิริยา แม่งเอ๋ย ผู้ก่อตั้งซันเฉิง พูดถูกต้อง ทุกคนมีจุดอ่อน คราวนี้ดาร์กเน็ตได้วางมีดไว้บนคอของทุกคน เพื่อบังคับให้ทุกคนทำตามทั้งหมด ฮั่นหลางกลับเข้าไปที่เต็นท์ และแน่นอนว่าจะได้พบกับหมวกเส้นประสาทที่อยู่บนโต๊ะ อย่างแม่นยำ มันเป็นเหมือนแถบคาดศีรษะ รูปวงแหวน สามารถวางบนศีรษะ และทำการเชื่อมต่อแบบไร้สายกับเซลล์ประสาทที่อยู่ในสมอง และไปยังปลายทางในโลกเสมือนจริง ฮั่นหลางค่อยๆกดไปที่ปุ่มเริ่มต้น โปรแกรมเข้าสู่ระบบเริ่มต้น แว่นตาสีดำจากหมวกเส้นประสาทได้ล็อกไปที่ดวงตาของฮั่นหลาง และจิตสำนึกของเขาก็ถูกส่งไปในโลกเสมือนจริงที่มืดทึบ ฮั่นหลางดูเหมือนว่าเขาจะมาถึงประตูที่เขียนเอาไว้ว่า ทางเข้าสู่ชั้นที่สองของดาร์กเน็ต เมื่อเดินเข้าไปในประตูก็ยังมีอีกหลายประตูที่แบ่งแยกออกไปแต่ละประเภท ฮั่นหลางเลือกประตูชื่อพืช ฮั่นหลางที่ศึกษาเภสัชศาสตร์ แน่นอนว่าเขาย่อมรู้ว่าพืชเป็นหนึ่งในวัสดุพื้นฐานในเภสัชวิทยา และประตูของพืชก็ควรจะมีความหลากหลายของพืชที่หาได้ยากอยู่ภายในนั้น สามนาทีต่อมา ฮั่นหลางถอยออกมาจากประตู แม้ว่าเขาจะคาดเดาได้ว่าเขาจะได้เห็นพืชหายากหลากหลายชนิดภายในนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้ ถึงแม้ว่าพืชเหล่านั้นจะเป็นของที่แปลกประหลาดจริงๆ มีพืชที่ชื่อบัวคู่ มันสามารถปลูกไว้ในร่างกายของมนุษย์ ถ้าคนผู้นั้นตาย บัวคู่นี้ก็จะถูกเปิดใช้งาน และให้ชีวิตที่สองกับเขา นอกจากนี้ยังมีพืชเพนตัมพลัม ได้มีการกล่าวว่าในดาวเคราะห์ที่แห้งแล้ง หลังจากที่ได้ปลูกเพนตัมพลัม เมล็ดของมันมีความสามารถในการเจริญเติบโต และโตเต็มที่ภายในเจ็ดวัน มันจะเปลี่ยนดาวเคราะห์ดวงนี้ให้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่มีออกซิเจนและน้ำที่เหมาะสมแก่การอยู่อาศัยของมนุษย์ ฮันหลางตกตะลึงการฟื้นจากความตาย และการสร้างภูมิประเทศในเวลาเจ็ดวัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ควรอยู่ในตำนานเท่านั้น ดาร์กเน็ตมีพืชมหัศจรรย์นี้ได้อย่างไร เกือบจะไม่เคยได้ยินมาก่อน แน่นอนว่าการแลกเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหรียญ จี ซี แต่มันขึ้นอยู่กับคะแนนหรือข้อกำหนดพิเศษอื่นๆบางอย่างสำหรับเจ้าของสปีชีส์ที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ พวกเขาไม่ได้ปรากฏตัวในห้องนั้น ฮันหลางบังคับให้ตัวเองสงบลง และเดินไปที่ประตูหนึ่งที่มีชื่อว่าชีววิทยาพันธุกรรม ที่นั่นฮันหลางได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาตกใจอย่างสุดซึ้ง ตัวอย่างเช่น สัตว์หลายที่สามารถกลืนดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่ากลืนมหาสมุทร คนที่ศึกษาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์จะรู้ว่าการทำสิ่งมีชีวิตที่ดัดแปลงพันธุกรรมนั้นทำได้ยากมาก เพราะพวกเขาต้องทำการเชื่อมต่อเซลล์ประสาทจำนวนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ โดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าการทำกลืนมหาสมุทรต้องใช้เทคโนโลยีที่ฮั่นหลางไม่คุ้นเคย และฮั่นหลางก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าองค์ประกอบของกลืนมหาสมุทรเป็นอย่างไร หลังจากที่เดินออกมาจากประตูชีววิทยาพันธุกรรม สภาวะทางจิตใจของฮั่นหลางไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าตกใจ เขากลายเป็นคนบ้าหมกมุ่น อยู่กับความเป็นอยู่ที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ สิบนาทีที่กำหนดเอาไว้กำลังจะผ่านไป ในขณะที่ฮั่นหลางเลือกประตูบานสุดท้าย เขาก็กวาดสายตามองออกไปอย่างรวดเร็ว ผ่านประตูที่แตกต่างกันมาก และในที่สุดเขาก็เลือกเป้าหมาย